คนโกงนะฮะคุณผู้ชมคนโกงนะฮะ 3-1อะครับ 3-2อะครับ อย่างก็ดู โอ้อันนี้อีกคนนึง แม่งขี้โกงว่ะ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครขี้โกงกันแน่ครับคุณผู้ชม อ่อนดอยอะ อ่อนดอยอ่อนดอย คือแบบว่ามันไม่ออกมาครับคุณผู้ชม
ชี้โดนมาพี่โจโดนมาครับ
เฮ้ย
เชียร์โจโดนมาไอ้นี่ครับ
คนที่เล่นนะ กูจะบอกให้ว่ามึงโกงไอ้สัส โกง 3-2 แค่นี้ฮะคุณผู้ชม